เอาสวัสดีค่ะ เอาพูดเลย เดี๋ยวไหมป้าถ่ายอยู่นี่ สวัสดีค่ะก่อนเลย มาเจอกับน้องเฟียนะคะ เดี๋ยว แต่ขี้อายนุ่งฝรั่งมองอยู่ดู สวัสดีจ้าห่างเหินกันมานานจ้า ไม่ได้เจอพี่อ้อย หลาน หลานขี้อายค่ะทุกคน ทำกับข้าวจ้า ปลาไฟแรงเกินไปไม่ออกไม่ไหม้ นะทุกคน ทอดปลากินข้าวค่ะ พี่อ้อยก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว2 อาทิตย์วันนี้เริ่มลงคลิปแล้ว ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดี หน่อไม้ต้ม กินหน่อไม้ต้ม จิ้มแจ่ว กินกับข้าวอีสานวันนี้จ้ะ แล้วก็กินข้าวเหนียววันนี้ ไฟแรงเกินไปหรือเปล่าวะ ออกไม่ไหม้เอ้ยน้ำมันร้อนเกินไป น้ำมันร้อนเกินไปจริงไหมนะ ได้แล้วจ้ะทุกคน ปลาแข็งไหมเด เอาปลาแข็งเหรอสุกไม่รู้เนี่ย เกือบไหม้ค่ะทุกคน ปลาพี่อ้อย พี่อ้อยทอดปลาหมึกค่ะทุกคน กระทะไหม้ ร้อนไหม พี่อ้อยทอดปลาหมึกค่ะทุกคน ทอดปลาเสร็จทอดปลาหมึก น้ำมันปลาหมึกก็ได้ทอดเอ้ยน้ำมันปลาหมึกว่ะพูดผิด น้ำมันทอดปลามาทอดปลาหมึกต่อ นี่ค่ะทุกคน ปลาพี่อ้อย ปลากับปลาหมึก เอ้ย พี่อ้อยจะกินข้าว มีหน่อไม้ต้ม ก็มีน้ำพริก ปลาร้า อุ้ย พริกปลาร้า แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะทุกคน มา มาทุกคน มากินข้าวกับพี่อ้อย <coughs> กินข้าว ปลาทอด ปลาหมึกทอด ปลาหมึก อันนี้ปลาค่ะ หน่อไม้ต้ม แจ่ว น้ำพริก <coughs> สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน <coughs> มา มา มากินข้าวกันจ้า ถ่ายคลิปกินข้าว ปลาหมึกทอด หน่อไม้ต้ม ฝนตกทั้งเดือนแล้ววันนี้ เดือนนี้ทั้งเดือนเลยจังหวัดภูเก็ต ปลาทอด กินเสร็จก็ไปทำงาน มา มาทุกคนกินข้าวกัน กินข้าวเช้า วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ 21 กันยา เดือนกันยา อุ้ย หวาน ไม่ขมเลยหน่อไม้ หวานหวาน เออ <laughs> หวานหวาน อร่อย อ่ะ ก็เลือกหน่อไม้ หน่อไม้หวาน หน่อไม้ไผ่หวาน พี่อ้อยขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าพี่อ้อยก็กินข้าวเสร็จก็ไปทำงานค่ะทุกคน ก็เจอกันใหม่จ้ะ พี่อ้อยไปทำงานเลยค่ะทุกคน ลม โอ้ วันนี้มีแดดออก มีแดดออก ดีใจมากเลยที่มีแดด ฝนตกมาเกือบเดือนแล้ว ดูแดด แดดค่ะทุกคน ลมแรงนะวะ ลม เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดู ได้ ตา ไอ้แพนด้า โอ้ย ลม เอ้ย ใจแพนด้า ดูค่ะทุกคน ลม สดชื่น สดชื่นมาก แพนด้า บายบายก่อนแพนด้า บายบายกล้องก่อนนะ บายบาย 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 เล่นกับหมาแหละดู โอ้ย ชอบจังแดดออก เพิ่งเห็นแดดออกค่ะวันนี้ ว่างพี่อ้อยก็ได้ เพราะว่างานพี่อ้อยมันยุ่งมาก ลูกค้าเข้าเตรียมของ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายค่ะทุกคน ลมแรงมากเลยทุกคน ลม ดูลม เย็นมาก พี่อ้อยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน พี่อ้อยก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน พี่อ้อยก็จะไปทำงานแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย